เกาะพะงันนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องของมะพร้าวนะคะ วันนี้เลยขอพามาดูกรรมวิธีการทำน้ำมันมะพร้าวแบบสกัดเย็น ที่เขาเอาไปใช้ในการนวดหรือว่าทำสปากันนั่นล่ะค่ะ
ที่อยู่ในมือนบอันนี้นะครับไม่ใช่สเปรย์กันยุงครับแต่ว่าเป็นน้ำมันมะพร้าว 100% ครับสัญญากับคุณผู้ชมเอาไว้ว่าจะพาไปทำน้ำมันมะพร้าวครับที่เขาใช้ในการนวดสปา เป็นยังไงนั้นวันนี้นบมาอยู่กับผู้ที่ผลิตน้ำมันมะพร้าวนี้แล้วครับตอนนี้อยู่กับพี่วาสินครับสวัสดีครับ น้ำมันมะพร้าวที่ทำอันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าว
แบบสกัดเย็นครับ
สกัดเย็น
กัดเย็น
ใช่ครับ
ทำไมต้องสกัดเย็นครับสกัดร้อนไม่ได้เหรอครับ
สกัดเย็นเนี่ยคุณสมบัติของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะเหลืออยู่ครบ
ค่ะ
100% น้ำมันสกัดที่ใช้เคี่ยวเนี่ยใช้ความร้อนสูงใช้ระยะเวลาในการเคี่ยวเนี่ย
ครับ
นาน
นาน
ต้องเป็นมะพร้าวแบบไหนครับ
ต้องสุก
ต้องสุก
ใช่ครับสุก
สุกนี่คือมะพร้าวจะเป็นสี
ออกสีน้ำตาล
อ๋อ
เขาเรียกว่ามะพร้าวสุกแห้ง
ปึ๊บเอามาปอก
ไปขูดแล้วก็คั้นเป็นน้ำกะทิปล่อยให้กะทิกับน้ำแยกตัวกันแล้วก็ตักเอาแต่หัวกะทิมาใส่ตรงนี้เพื่อให้น้ำมันกับหัวกะทิเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แยก
แยกตัวกัน
ใช่ครับ
อีกชั้นหนึ่ง
แยกตัวกันอ๋
ใช่ครับ
หลังจากนั้นล่ะครับ
อ
กรองด้วยผ้าขาวบาง
ขาวบาง
กรองเสร็จเอามาไล่ความชื้นที่อยู่ในน้ำมันเนี่ย
อ๋อ อืม
เพื่อไม่ให้น้ำมันเนี่ยเหม็นหืน
เขาบอกว่าน้ำมันมะพร้าวนี่มีประโยชน์หลายอย่างมากเลยค่ะพี่วาสิน
เป็น ตัวป้องกันและรักษา โรคต่างๆพวกโรคหัวใจ
อืม
ความดันเบาหวาน
ค่ะ เบาหวานอ๋อ
แล้วก็พวกไทรอยด์
อย่างนี้คือการนำไปรับประทานใช่ไหมคะรู้สึกว่าประโยชน์อีกหนึ่งอย่างเนี่ยเราต้องไปทดสอบด้วยตัวเองนะคะก็คือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
แล้ว ใช่ครับ
เป็นการนวดผ่อนคลายอโรมา
เป็นการนวดผ่อนคลายค่ะนี่แค่ลองหน่อยลองโอ้โห
อืม อ๋อ
น้ำมันมะพร้าวที่ได้มาเป็นผลิตผลของคนบนเกาะที่เป็นคนท้องถิ่นจริงๆ ได้นำไปใช้ในการนวด นำไปดื่มเพื่อรักษาสุขภาพ เห็นแบบนี้น่าชื่นใจนะคะ ที่ไทยทำไทยใช้ค่ะ หมดจากเรื่องผ่อนคลายทริปนี้ยังมีกิจกรรมสนุกๆบนเกาะอีกมาก มาเกาะแล้วก็ต้องลองไปหาหอยกันดู ที่นี่เขามีหอยที่ขึ้นชื่อว่าหอยกลม หน้าตาจะเป็นยังไง ต้องไปทำความรู้จักค่ะ
อุ้ยตอนนี้รู้สึกว่าจะมีชาวบ้านที่นี่เนี่ยลงไปหาหอยกลมแล้วนะคะ
อ๋อ
ต้องทำตัวให้กลมกลืนหน่อยค่ะเพราะฉะนั้นแฟรี่จะส่งพี่นพลงไปหาหอยกลม
ครับ ไม่ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ้าวไปด้วยกันเหรอ
ทำตัวกลมๆเหมือนกัน
โอเคโอเค
ไป
ไปก็ได้ค่ะ กลม
หอยกลมเป็นหอยประจำถิ่นที่มีอยู่มากในแถบเกาะพะงันและก็เกาะสมุยค่ะ เขาจะออกมาหาหอยกลมกันในช่วงน้ำลด ชาวบ้านนิยมนำไปผัดหรือว่าต้มรับประทาน การหาหอยกลมนั้นเขามีวิธีเฉพาะด้วยค่ะ คือเอาหอยมาถูกันจนเกิดเสียง เขาเรียกว่าคาถาเรียกหอยค่ะ ไม่รู้ว่าหอยจะได้ยินจริงหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ได้หอยมาจริงๆด้วยล่ะค่ะ อาชีพประมงก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหลักสำคัญของคนพะงัน จึงไม่แปลกที่เราจะเห็นชาวประมงออกทะเลไปทุกวัน และกลับมาพร้อมกับอาหารทะเลสดๆ ทั้งหมดเป็นวิถีของคนบนเกาะที่เรียบง่ายแต่ว่ามีเสน่ห์ว่าไหมคะ มาเที่ยวเกาะพะงันคราวนี้ได้รู้ว่าเกาะนี้ไม่ได้มีแค่สีสันที่สวยงามในยามพระจันทร์เต็มดวง หากแต่ยังมีธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งทะเล สวนผลไม้ อาหาร และวิถีชีวิตของชาวบ้านบนเกาะ ใครที่ชอบและอยากสัมผัสกับวิถีแบบนี้บ้าง ต้องลองมาเยือนสักครั้งนะคะ แล้วคุณจะหลงไหลและรักพะงันจนไม่อยากกลับเลยละค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เกาะพะงันสวรรค์เล็ก ๆ ของนักท่องเที่ยว ประทับใจจริง ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชายหาดที่สวย เรื่องราววิถีชาวบ้าน บนเกาะแห่งนี้ หรือว่าจะเป็นอาหารการกิน ทั้งหมดนี้แหละค่ะ บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ ถ้าอยากออกมาเรียนรู้นะครับ แล้วก็มาสนุกเหมือนกับนบแล้วก็แฟรี่นะครับ ก็เดินทางออกมาท่องเที่ยวกันแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่ออกมาแล้วนะฮะ เชื่อว่าคุณจะได้ทั้งมิตรภาพ รอยยิ้ม และความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนครับ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมรายการ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ สามารถส่งข้อความเข้ามาได้ที่
ทั่วถิ่น @gmail.com ครับ วันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้ว ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนังนะในน้ามีป่าในนามีเก้าทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือสร้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ มามาเราไปเที่ยวกัน ไปนะ มานะ มา